สวัสดีครับ อยู่กับผมโดบเพดูเอิร์นนะ MapleStory N เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ให้ลงทะเบียนเลือกเซิร์ฟเวอร์สำหรับคนที่เล่นใน closed beta รอบที่แล้วนะครับ ที่ตัวละครเลเวล หนึ่งร้อย ขึ้นไปทำ quest ประจำวันครบ login ครบ สิบห้า วันนะครับ สามารถมาเลือกเซิร์ฟเวอร์กันได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บตัวนี้ไว้ให้นะครับ ใครที่จะลงทะเบียนก็สามารถกดได้เลยใต้คลิปนี้นะครับผมก็เข้ามาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ login MetaMask ให้เรียบร้อย มันก็จะมันก็จะเชื่อมกับตัวละครของเราไปเลยนะครับผมก็เงื่อนไขลงมาดูนี้ว่าผ่านไหมนะครับ ติ๊กถูกหมดไหมเห็นไหมแล้วก็เช็คอิน สิบห้า วันไหมถ้าเกิดเช็คอินมันมี ห้า วัน สิบ วันแล้วก็ สิบห้า วัน ถ้าเกิด สิบห้า วันจะได้ของเต็มๆนะครับ ถ้าเกิด ห้า วัน สิบ วันก็ได้ของลดลงมานะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกว่าตัวละครของเราไปได้ไหม register เมื่อกี้ผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว เดี๋ยวมาเลือกให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับสำหรับตัวละครที่จะเอาไปได้เนี่ยในหนึ่ง ไอ ดี มันเลือกไปได้หนึ่งอันนะ ใครที่มีเลเวลร้อยมากกว่าหนึ่งตัวมันก็จะต้องเลือกเอาตรงนี้ อันนี้มันไม่ไม่ผ่านเงื่อนไขมันก็จะไปไม่ได้ครับ ก็ตัวนี้ผมเลือกตัวนี้แล้วก็กดข้างล่างเลยนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ แต่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องหลักเดี๋ยวผมเลือกไว้ก่อน เออมันจะได้มีตัวตนไปก่อนนะครับ ให้มันมีตัวตนก่อน ให้มันมีตัวตนไปก่อน สิ่งที่จะไปนะครับก็คือ status นะครับ ตัวของ ability นะ แล้วก็ตัวของ Hyper ที่เราอัพไว้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เป็นของตัวละครเราไปทั้งหมดนะครับ ของสวมใส่ไปเฉพาะของสวมใส่นะครับ ของในกระเป๋าไม่ไปนะครับ ก็ผมเอาเซตวอนมา แต่ว่าผมก็มีอีก ไอ ดี หนึ่งที่เอาเซต Unchained มานะครับ ก็วอนเนี่ยถ้าตีบวกจริงๆแล้วเนี่ยมันทำง่ายกว่า Unchained Unchained มันต้องเสียเนโซเยอะนะครับ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนตอนเลเวลของใช้ของเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวตอนแรกฟาร์ม Unchained ตีบวกนี้ครบแล้วก็เอา Unchained ขาย เราจะได้มีเราจะได้มีเพราะว่าผู้เล่นใหม่ๆคนที่มาเล่นที่หลังอ่ะเราต้องซื้อ Unchained มาฟาร์มเดี๋ยวเราก็จะเอาฟาร์มเอา Unchained มาฟาร์มเสร็จแล้ว ก็ตีบวกอันนี้ได้ก็เอา Unchained ไปขายนะครับทำต่อยอดไปนะครับ แล้วก็ตัวของ costume costume ก็ไป ตัวนี้ costume ผมแพงด้วยนะอันเนี้ยน่าจะขายได้เยอะนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่มี auto spell เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้านะครับ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้มาลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ มันเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสอง มีนานะหนึ่งเดือนนะครับใครเห็นแล้วก็รีบลงไปก่อนเลยอย่าปล่อยให้มันเลยนะฮะเดี๋ยวเสียเวลานะกว่าจะเล่นมาเวลร้อยกว่าๆหรือว่าบางคนสองร้อยเนี่ยแม่งโคตรนานเลยยากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะงานงอกกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดลงทะเบียนด้วยนะครับผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมที่สามารถหาเงินให้คุณได้ เกมนี้ earn ชัวร์ๆครับเพราะว่าเมเปิลนี่ก็ต้องบอกว่าคนเล่นเยอะมากๆนะครับ โอเค วันนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ